สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกับ คุณครูในรายวิชานาฏศิลป์พื้นเมืองนะครับ วันนี้ครูก็ จะมาสอนนักเรียนนะครับในเรื่องของ เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลางนะครับ เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลางเนี่ย มีมากมายหลายชนิดเลยวันนี้ครูก็มีตัวอย่างนะครับ มาให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ มาดูเครื่องดนตรีนะครับ ชนิดแรกที่ครูนำมาก็คือระนาดเอกครับ ระนาดเอกเป็นระนาดเสียงแหลมสูง ประกอบด้วยลูกระนาดที่ทำด้วยไม้ไผ่บงหรือไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้ชิงชัน 21-22 ลูก ร้อยเข้าด้วยกันเป็นผืนระนาด และแขวนหัวท้ายทั้งสองไว้บนกล่องเสียงที่เรียกว่ารางระนาด ซึ่งมีรูปร่างคล้ายเรือ ระนาดเอกทำหน้าที่นำวง ดนตรีครับ ด้วยเทคนิคการบรรเลงที่ประณีตพิสดารนะครับพิสดาร มักบรรเลง สองแบบคือ ตีแบบ ไม้แข็งเรียกว่าปี่พาทย์ไม้แข็งและตีด้วย แบบไม้นวมนะครับ เรียกว่าปี่พาทย์ไม้นวมระนาดเอก เรียงเสียงต่ำไปหาสูงจากซ้ายไปขวาและเทียบเสียง ด้วยวิธี ใช้ ชั้นโลงผสมนะครับ ผงตะกั่วติดไว้ด้านล่างทั้งหัวและท้ายของลูกระนาดนะครับ นี่ก็เป็น รูปนะครับ ตัวอย่างนะครับระนาดเอกนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับที่คุณนำมาเป็นข้อมูลนะครับก็คือโทนลำมนานะครับ โทนลำมนาเนี่ย นะครับรูปร่างนะครับรูปร่างโทนลำมนานะครับ อันนี้นะครับ รูปนี้ นะครับ คือโทนนะครับรูปร่างคล้ายกับกลองยาวขนาดเล็กนะครับทำด้วยไม้หรือดินเผาซึ่งขึงหนังตึง นะครับดึงตึงเลยนะครับด้วยเชือก นะหนังกลองเนี่ยหนังตัวกลองอ่ะจะยาวประมาณ34เซนติเมตรนะครับ ตรงกลางเนี่ยคอดนะครับตรงกลางนี้นะครับคอด ด้านตรง ข้ามหน้ากลองเนี่ยคล้ายทรงกระบอกนะครับปาก บานแบบหัวลำโพงนะครับ ตรงเอวก็คอดอีกนะครับประมาณ12เซนติเมตรนะครับ โทนเนี่ยจะตีคู่กับลำมนาครับอันนี้นะครับลำมนาครับ ลำมนาเป็น เครื่องดนตรีประเภท กลองนะครับทำด้วยไม้ขึงนะครับหนังหน้าเดียวนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ22เซนนะครับ ใช้ในวงเครื่องสายนะครับ ต่อมานะครับกลองแขก เป็นกลองที่ ตีหน้าทับได้ ทั้งในวงปี่พาทย์และ มโหรี และบางกลองเนี่ยก็เอาไปตีในวงเครื่องสายนะครับ ตีด้วยมือทั้งสองหน้านะครับ คู่หนึ่งนะครับก็จะประกอบด้วยตัวผู้นะครับนะ คู่หนึ่งก็คือ2ใบนะครับประกอบด้วยตัวผู้ก็คือเสียงสูงตัวเมียคือเสียงต่ำครับ ต่อมาปี่นะครับปี่ เป็นเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องเป่านะครับที่มีลิ้นทำด้วยใบตาลนะครับเป็นเครื่องกำเนิดเสียงนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเรียกว่าลิ้นปี่นะครับเป็นประเภทลิ้นคู่หรือ สี่ลิ้นนะครับเช่นเดียวกับ โอโบนะครับโอโบก็เป็นเครื่องดนตรีทางฝรั่งนะครับ ไอปี่เนี่ยส่วนปี่ของไทยเราเนี่ยมามีหลายชนิดก็คือปี่นอกปี่ในนะครับปี่กลางปี่มอญนะครับแต่ที่เด่นๆสุดๆของปี่เนี่ยก็คือปี่ตระกูลประเภทปี่ในนะครับซึ่งมีรูปิดเปิดบังคับลมเนี่ยก็คือ6รูนะครับนี่ในส่วนนี้นะครับ6รูนะครับ แต่สามารถเนี่ยจะบรรเลงเสียงเนี่ยได้ถึง22เสียงนะครับและสามารถเป่าเลียนเสียงคนพูดได้อย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับ นี่คือ ความสามารถนะครับในเครื่องดนตรีของปี่นะครับ ต่อมาครับซอสามสายซอสามสายเป็นซอที่มีรูปร่างงดงามที่สุดนะครับซึ่งมีใช้ในวง ดนตรีไทยมาตั้งแต่สมัยกรุง สุโขทัยนะครับก็ประมาณพ.ศ. 1350 นะครับแล้วซอสามสายเนี่ย ขึ้นเสียง ระหว่างสายที่เป็น คู่ 4ใช้บรรเลงในพระราชพิธีนะครับแล้วก็อันเนื่องด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ยภายหลังจึง บรรเลง ผสมเป็นวงมโหรีนะครับ ต่อมานะครับ ซอด้วงนะครับ ซอด้วงเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีเครื่องสายนะครับชนิดหนึ่งนะครับบรรเลงโดยการใช้ คันชักสีนะครับกล่องเสียงทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับขึงหน้าด้วยหนังงูนะครับ มีช่องเสียงอยู่ด้านตรงข้ามนะครับคัน ทวนเนี่ยทำด้วยไม้เนื้อแข็งประมาณ60เซนนะครับมีลูกบิด ขึ้นสายนี่ครับตรงนี้ครับลูกบิดขึ้นสายนะครับ อยู่ตอนบนนะครับในซอด้วงเนี่ยใช้สายไหม ฟั่นนะครับเรียกไหมฟั่นหรือสายเอ็นนะครับมี2สายครับขนาดต่างกัน คันชักอยู่ระหว่างสายยาวประมาณ50เซนซอด้วงมีเสียงแหลมใช้เป็นเครื่องดนตรีหลักใน วงเครื่องสาย มาดูเครื่องดนตรีชนิดต่อไปนะครับ ในอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของซอนะครับซอ ก็เป็นเครื่องดนตรีเครื่องสายนะครับใช้สีเหมือนกันนะครับ กลองเสียงเนี่ย ทำด้วยกะโหลกมะพร้าวอันนี้ซออู้เนี่ยนะครับขึ้นหน้าด้วยหนังวัวนะครับ ต่างจากซอด้วงนะครับ มีช่องเสียงอยู่ ด้านตรงข้ามนะครับคันทวนทำด้วยไม้เนื้อแข็งตอนบนมีลูกบิดเหมือนกันนะครับลูกบิดสำหรับขึงสายสายซอเนี่ยทำด้วยเหมือนกันเลยครับไหมฟั่นหรือใช้ เอ็นเหมือนกันนะครับมีคันชักอยู่ระหว่างสายความยาวของคันซอเนี่ยก็ประมาณ60เซนนะครับคันชักประมาณ50เซนนะครับ ซออู้มีเสียงทุ้มต่ำนะครับต่างจากซอด้วงนะครับซอด้วงจะเป็นเสียงแหลมนะครับบรรเลงคู่และสอดรับสลับกับซอด้วงในวงเครื่องสายนะครับ ต่อมาเครื่องดนตรีชนิดต่อมานะครับ จะเข้นะครับ จะเข้นะครับเป็นเครื่องดนตรีเครื่องสายนะครับที่ใช้บรรเลงด้วยการดีดนะครับโดยปกติมีความ ขนาดเนี่ย ความสูงนะครับประมาณ20เซนนะครับ และความยาวอยู่ที่140เซนติเมตรนะครับต่อ1ตัวนะครับจะเข้เนี่ย ทำด้วยไม้เนื้ออ่อนนะครับ ขุดเป็นโพรงมีสาย3สายนะครับสายที่1ที่2เนี่ยทำด้วยไม้ฟั่นสายที่3ทำด้วยทองเหลืองนะครับวิธีการบรรเลง มือซ้ายจะทำหน้าที่กดสายให้เกิดเสียงสูงต่ำนะครับส่วน มือขวา จะดีดที่สาย ด้วยวัตถุที่ทำจากงาช้างนะครับ นะครับอันนี้ตัวที่ดีดนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นรางสายนะครับรางสายที่บอกกดเสียงสูงเสียงต่ำถ้า พูดภาษาเราง่ายๆก็คือพวกตัวโน้ตนั่นแหละครับ มาดูกิจกรรมท้ายชั่วโมงนะครับที่วันนี้ครูให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำข้อมูลจากคลิปวิดีโอนะครับ แล้วตอบคำถามผ่านช่องแชทในไลน์กลุ่มนะครับวิชานาฏศิลป์พื้นเมืองนะครับพิมพ์วันที่มาให้ครูด้วยนะครับว่า นักเรียนตอบ แชทเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับ ใน คลิปวิดีโอนะครับชั่วโมงนี้นะครับ แล้วก็นะครับคำถามก็มีอยู่ว่านะครับจากที่นักเรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอเนี่ย ให้นักเรียนบอกชื่อเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลางที่มีอยู่ในคลิปเนี่ยทั้งหมดนะครับ และบอกว่าเครื่องดนตรีเนี่ย แต่ละชนิดเนี่ยครับ เล่นอย่างไรนะครับดีดสีตีเป่านะครับ ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ เช่นนักเรียนพิมพ์ว่าคุยวิธีเล่นคือเป่านะครับก็ประมาณนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ในส่วนของ เนื้อหา เครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลางนะครับครูก็ จะ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมส่งงาน ของคุณครูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ